สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามชมซีรีส์จีนเป็นเพื่อนกันค่ะ เรายังอยู่กับงามบุปผาสกุณานะคะสำหรับเสน่ห์ของเรื่องนี้เนี่ยมีอยู่สามอย่างด้วยกันค่ะ นั่นก็คือเรื่องราวชีวิตของนางเอกนะคะสองนั่นก็คือเออความแปลกใหม่ของตำแหน่งพระเอก แล้วก็สิ่งที่เป็นตัวตนของพระเอกที่ด้านหน้าดูแล้วมันช่างอื้อหือเป็นอะไรที่แตกต่างจากความเป็นจริงนะคะ แล้วก็อันดับที่สามก็คือไฮไลท์ในเรื่องของการแย่งชิงอำนาจก็มาด้วยนะคะ ทีนี้สำหรับ episode นี้เราจะเน้นไปที่อ๋องหนิงกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมเขาถึงแบบมีความกล้ามากๆที่จะแบบแย่งชิงอำนาจในครั้งนี้นะคะ ทำไมเขาถึงไม่แย่งชิงอำนาจในในรุ่นก่อนอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆแบบได้ตามหวานมาเนี่ยจะรู้ว่าเรื่องนี้เขามีการอิงประวัติศาสตร์ที่แท้จริงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องราวของตัวอย่างที่อยู่ในประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นองค์ชายคนพี่พี่ชายแล้วก็น้องชายนั่นเอง ต่อมาในรุ่นแรกนะคะ ก็คือให้ทางด้านของน้องชายซึ่งมีผลงานมากกว่าเนี่ยได้ครองราชย์ไปก่อน ส่วนอีกท่านหนึ่งก็รอมานะคะ รอมาจนถึงณช่วงจังหวะหนึ่งหลังจากที่เสียทางด้านของ สวรรคตไปแล้วอ่ะนะคะ องค์องค์ที่ขึ้นครองราชย์น่ะทางด้านของผู้ที่ยอมเสียสละให้ในตอนแรกก็ได้ขึ้นครองราชย์ใช่ไหมคะ ทีนี้ในบทละครนะคะ มันก็จะมีการดัดแปลงมาแล้วก็บอกว่ามีการอิงประวัติศาสตร์ในช่วงของราชวงศ์ถังที่มีความเฟื่องฟูด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามมันเป็นการดัดแปลงค่ะ มันก็ไม่ได้ทำให้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในจุดที่มีความสวยงามนะคะ ของละครแบบนี้จีนคอสตูมโบราณอิงประวัติศาสตร์ การแย่งชิงอำนาจแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกนะคะ มันก็เปรียบเสมือนกับมีเรื่องราวที่จะต้องมีความเศร้าหดหู่ เพราะว่าทุกครั้งที่มีการแย่งชิงอำนาจนั่นหมายถึงว่าจะต้องมีคนเสียชีวิต จะต้องมีฝ่ายที่พ่ายแพ้นั่นเองนะคะในละครเรื่องงามบุปผาสกุณานะคะ อ๋องหนิงนั้นถือว่ามีอำนาจอันยิ่งใหญ่ค่ะ เขาถือเอาไว้ในมือของเขามีขุนนางสนับสนุนมากมายนะคะ ด้วยจุดเนี้ยก็ทำให้เขาเกิดความทะเยอทะยานอยู่ในใจค่ะ คือเขาก็มั่นใจว่าเขาเด่นเป็นหนึ่งหนึ่งเช่นเดียวกันแล้ว จากคำพูดของเขาในบทละครก็คือเขาแบบเห็นว่าหลานชายคนที่เพิ่งขึ้นครองราชย์เนี่ยไม่มีความเก่งอะไรเลยนะคะ ก็เป็นเหมือนเด็กแบบยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วการตัดสินใจทุกครั้งของอ๋องหนิงนะคะ ก็เปรียบเสมือนการเดินหมากอัญชันฉลาดอยู่บนหมากล้อมอยู่นะคะ ในตอนนี้ ซึ่งลักษณะของความเป็นอ๋องหนิงคือเป็นคนที่ไร้ความปราณีแล้วก็มีความแบบแม่นยำด้วยค่ะ ก็คือสามารถจะคาดการณ์อะไรได้ค่อนข้างจะแม่นนั่นเองนะคะ เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมแล้วก็การคำนวณทั้งหลายก็คือเล่ห์เหลี่ยมที่จะเดินหมากนั่นเองที่จะให้ได้อำนาจมาเป็นของตัวเองนะคะ ทีนี้เนี่ย คนเราจะเก่งคนเดียวแล้วประสบความสำเร็จทุกอย่างมันก็ไม่ได้นะคะ ก็ต้องมาดูที่องค์ประกอบรอบๆด้วยค่ะ คนที่อยู่ใกล้ชิดอ๋องหนิงมากที่สุดนั่นก็ต้องเป็นลูกสาวของเขานะคะหลี่โยเจิ้นนั่นเอง แล้วนี่ก็กลายเป็นจุดอ่อนของเขาเช่นเดียวกัน เพราะว่าหลี่โยเจิ้นนะคะ ก็มีความบ้าอำนาจเช่นเดียวกัน เพราะรู้ว่าพ่อเป็นถึงอ๋องนะ ก็เลยใช้อำนาจของตัวเองในทางที่ผิดอย่างเช่น จะเอาหลัวซึ่งเป็นอดีตคนรักเก่าสักคนหนึ่งนะคะ กลับมาอยู่คู่เคียงกันให้ได้เลยค่ะ ก็เป็นอะไรที่นางก็ทุ่มเทสุดๆกับการที่จะต้องแต่งงานกับหลิวซางให้ได้นะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้ผู้ชมอย่างพวกเราก็รู้สึกอืมทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะคะ ก็ช่วยทำให้บทละครมีความน่าดูแล้วก็น่าตื่นเต้นมากขึ้นไปอีกนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในช่วงแรกๆเนาะของความรักของหลี่โยเจิ้นกับหลิวซางในช่วงที่เป็นวัยรุ่นมันก็ดูดีนะ ทุกอย่างคือแบบเออมีความหวานๆนะคะวาดรูปให้กันออกไปปิกนิกชมดอกไม้กันค่ะ แต่แล้วนะคะบอถูกบังคับให้แยกจากกัน เพราะว่าอ๋องหนิงนั้นก็เห็นว่าอยากให้ลูกไปแต่งงานนะคะกับทาง สร้างสายสัมพันธ์กับตระกูลที่มีอำนาจนั่นเอง เพราะว่าแต่ก่อนอย่างตระกูลอู่ก็เป็นตระกูลแม่ทัพนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าได้ตระกูลแม่ทัพมาร่วมด้วยก็ยิ่งแข็งแรงเข้าไปใหญ่เลยค่ะอ๋องหนิงนั้นก็ใช้ลูกเพื่อเป็นหมากตัวหนึ่งเช่นเดียวกันแต่แล้วนะคะลูกเขยคนนั้นน่ะก็คือตายเร็วนั่นเองค่ะ ก็เลยทำให้ลูกสาวนั้นเป็นม่ายโสดมาขอใบหย่ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอใบแบบเลิกกันเลยกับตระกูลอูค่ะ ก็จะได้มามีชีวิตใหม่ของนางเช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะได้เห็นแล้วว่าอารมณ์ของมนุษย์เองก็มีความซับซ้อนนะคะ ผู้คนก็มีความรู้สึกหลากหลายกันไปในเหตุการณ์เดียวกัน แต่อย่างไรก็ตาม ขึ้นชื่อว่าอำนาจแล้วมันแฝงไว้ด้วยความโหดร้ายตลอดเวลาค่ะอ๋องหนิงเองนะคะ ก็นอกจากลูกสาวแล้วที่เป็นจุดอ่อนก็ว่าที่ลูกเขยนะคะ ลูกเขยคนนี้ก็จุดอ่อนค่ะหลิวซางนะคะ เขาเป็นนายน้อยของตระกูลหลิวที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยานค่ะ เขามักจะตกอยู่ภายใต้อำนาจของอ๋องหนิง แล้วก็ทางด้านของว่าที่เมียใหม่เขาก็คือองค์หญิงหลี่โยเจิ้นนั่นเองนะคะสำหรับอ๋องหนิงผู้ที่แบบเป็นพ่อตาของเขาเนี่ยใช้หลิวซางเหมือนเป็นหุ่นเชิดเลยค่ะ อย่างกับซากศพซอมบี้ที่เดินได้ชี้ซ้ายไปซ้ายชี้ขวาไปขวาอย่างนั้นเลยนะคะชะตากรรมของเขานั้นเรียกได้ว่าไม่ได้อยู่ในมือของตัวเองก็อยู่ในมือของอ๋องหนิงอยู่ในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะคะหลิวซางนั้นจะเปลี่ยนตัวเองนะคะจากสีที่รู้สึกว่าแบบอยากเป็นขาวแต่มันขาวไม่ได้ จะเปลี่ยนเป็นเทาและดำเลยหรือเปล่าน่าสนใจมากเลยตัวละครตัวนี้ มีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยนเป็นเป็นตัวโกงเป็นสีเทาในที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราต้องรอรุ้นกันดู ในละครนี้ก็จะมี สามสิบสอง ตอนในในส่วนที่เรากำลังดูกันอยู่นะคะก็สำหรับเรื่องนี้นะคะ พวกเรารู้กันแล้วว่าเซตในราชวงศ์ถังอันรุ่งเรืองค่ะ แล้วก็เรื่องราวนะคะ โดยเด่นๆเลยก็เล่าเรื่องราวของเหอเว่ยฟังหรือว่ามู่ตันนางเอกของพวกเรา ซึ่งเป็นลูกสาวของตระกูลพ่อค้านะคะ นางเป็นคนที่น่าทึ่งมากค่ะ แล้วก็ฝ่าฟัน แนวคิดแบบโลกโบราณเก่าคร่ำครึนั้นออกมาได้นะคะแล้วก็การขัดแย้งกับครอบครัวสามีมันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ตัวนางเองควบคุมไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าคนอื่นๆไม่ดีกับนางไม่ได้คิดแบบใสๆกับนางไม่ได้รักนางเป็นลูกเป็นหลานคนใหม่ของตระกูลน่ะไอ้ที่ตอนเข้ามาในตระกูลสามีนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเรื่องราวมันผ่านมาจนถึงนางเอกนั้นสร้างแบรนด์ของตัวเองได้แล้วนะคะฮั่วมั่นจูค่ะแล้วก็ได้พบกลุ่มพี่น้องใหม่ซึ่งก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดเลยนะคะก็ยินดีกับนางเอกของพวกเรามากเลยทุกคนตอนนี้ที่รวมตัวกันได้ก็เป็นเพื่อนที่ดีกันอยู่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะหลิวซางค่ะตอนนี้หลิวซางเองแล้วก็ตระกูลหลิวเองเข้ามาที่ฉางอันเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนหลิวซางเนี่ยชอบมาแอบเจอชอบมาแอบมองนะคะเหอไว้ฟังนางเอกของพวกเราซึ่งณจุดนี้ก็สร้างความลำบากให้กับนางเอกมากๆเลยนะคะเพราะว่าคนที่หลิวซางอยู่ใกล้ชิดน่ะก็คือองค์หญิงหลี่โหยเจิ้นแล้วก็อ๋องหนิงนั่นเองก็ทำให้นางเอกของพวกเรานั้นแทบจะอันตรายถึงชีวิตเลยนะคะแล้วก็ตระกูลหลิวเองก็ยังไม่ยอมปล่อยนางแต่อย่างที่บอกว่าตระกูลหลิวไม่ปล่อยนางก็เพราะว่ากลัวว่านางนั้นจะไปทำลายการแต่งงานของหลิวซางกับองค์หญิงหลี่โหยเจิ้นนั่นเองนะคะสำหรับอ๋องหนิงนั้นนะคะได้จับตามองบัลลังก์ขององค์จักรพรรดิมานานแล้วค่ะองค์จักรพรรดิองค์นี้เป็นหลานของเขานะคะดังนั้นแล้วเขาก็เลยปล่อยให้นี่แหละใช้ตระกูลหลิวเป็นหมากด้วยให้ตระกูลหลิวนั้นมาเอ่อเป็นหมากของตัวเองจะได้ใช้เนาะชี้ซ้ายไปซ้ายชี้ขวาไปขวานะคะหลี่โหยเจิ้นเองนะคะก็กลัวพ่อเช่นเดียวกันค่ะดังนั้นเนี่ยตัวนางเนี่ยก็มักจะแบบเขาเรียกอะไรก็ต้องใช้แผนเช่นเดียวกันที่จะทำให้พ่อนั้นยอมรับตระกูลหลิวให้ได้อะนะคะทีนี้ตัวของหลี่โหยเจิ้นนั้นอยากจะแต่งงานนะคะเข้าตระกูลหลิวแย่ละเออก็พยายามจะไปพูดเรียบๆเคียงๆนะคะให้กับแม่ของหลิวซางนั้นเออรีบๆหน่อยนะสู่ขอแล้วก็แต่งงานให้เรียบร้อยแต่ว่าเราเห็นแล้วเนาะพอพูดถึงเรื่องแต่งงานปุ๊บนะคะผู้ชายเนี่ยหลิวซางก็เริ่มจะแบบเออทะเลาะกันละเริ่มทะเลาะกันเริ่มไม่เห็นดีเห็นงามไปในทางเดียวกันแล้วก็ถ้าเอาง่ายๆน่ะจากคำพูดของตัวของหลิวซางที่คุยกับหลี่โหยเจิ้นนะคะในตอนที่ สิบแปด สิบเก้า เราก็เห็นชัดๆเลยว่าหลิวซางนั้นอยากจะเลิกความสัมพันธ์นี้คือไม่แต่งแล้วอะไรแล้วแต่ว่าหลี่โหยเจิ้นเองก็ต้องแบบเอออดกลั้นค่อนข้างเยอะเลยนะคะนางไม่ยอมค่ะยังไงยังไงนางก็จะไม่ยอมที่จะพลาดนะคะจากหลิวซางไปและแถมยังมีการพูดถึงว่าอ๋อนี่ประมาณเจ้าจะเปลี่ยนใจเนี่ยเพราะว่าเจ้ายังมีใจคิดถึงเหอเว่ยฟังอยู่ใช่ไหมคิดถึงมู่ตันอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันแบบสามารถจะหันดาบของของตัวของหลี่โหยเจิ้นตัวหลายๆเนี่ยไปที่นางเอกของพวกเราได้นะคะเพราะฉะนั้นก็หลิวซางก็ไม่ได้คุ้มครองนางเอกของพวกเราได้ดีสักเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องนี้ก็ไม่มีใครคุ้มครองนางเอกได้ดีเนาะนางเอกนั้นไป แบบเขาเรียกอะไรไปเก็บพวกต้นไม้บนป่าอะไรเงี้ยก็ยังโดนตามล่าโอ้ยตายแล้วถ้าเป็นคนจริงๆตายแน่ๆเพื่อนๆดีนะที่เป็นหยางจือนะคะอยู่ในละคร งามบุปผาสกุณานะคะขึ้นไปคนเดียวผู้หญิงตัวเล็กๆแล้วก็มีนักฆ่าซึ่งพกกระบี่ทีพกสองอันนะพกดาบสองอันแต่ว่านางเอกของพวกเราก็รอดมาได้นะคะการอนุญาตให้หลี่โยเจิ้นแต่งงานกับหลิวซางของอ๋องหนิงเนี่ยนะคะจริงๆแล้วก็ไม่ได้เห็นแก่ลูกสาวหรอกเพื่อนๆเขาเห็นแก่ประโยชน์ของตัวเองมากกว่าเพราะว่าทั้งหลี่โยเจิ้นบุตรสาวแท้ๆของเขาเนี่ยเขาก็ยังคิดว่าใช้เป็นหมากรุกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วการที่หลี่โยเจิ้นแต่งงานกับหลิวซางแล้วอ๋องหนิงไม่ขัดขวางในครั้งนี้ก็เพราะว่าต้องการใช้ตระกูลหลิวให้ทำงานออกหน้าแทนตัวเองนั่นเองค่ะก็เหมือนกับการรวบรวมแล้วก็ขยายอำนาจของตนออกไปอีกนั่นเองนะคะทีนี้อะไรที่ทำให้อ๋องหนิงตัดสินใจแบบนี้ได้ด้วยก็เพราะเขาก็มองเห็นว่าตระกูลหลิวนั้นมีทรัพยากรอยู่นะคะสามารถให้การสนับสนุนทางการเงินที่แข็งแกร่งแก่แก่ทางอ๋องหนิงได้ด้วยเช่นเดียวกันคนเราจะได้อำนาจจะก่อกบฏต้องมีหลายอย่างนะเพื่อนๆหนึ่งในนั้นคือต้องมีเงินค่ะไม่งั้นพวกอาวุธแล้วก็พวกแบบเออค่าเลี้ยงดูของคนที่อยู่ในกลุ่มของตัวเองนี้จะเอาที่ไหนมาเลี้ยงนะคะแล้วก็หลิวซางเองก็เป็นคนมีความสามารถแล้วก็ทะเยอทะยานค่ะก็เหมาะสมที่จะเอามาใช้ในราชสำนักในอนาคตด้วยเช่นกันนะคะแล้ววิธีการที่จะทำให้คนไม่ทรยศก็คือต้องใกล้ชิดเอามาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นการที่ตระกูลหลิวได้ดองเนาะหลิวซางแต่งงานกับหลี่โยเจิ้นก็เหมือนการที่หลิวซางนั้นโดนเชือกลัดๆไว้แน่นๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นจะขัดขืนก็ไม่ได้เรียกได้ว่าขึ้นหลังเสือนะคะถ้าลงก็ตายแน่ๆค่ะส่วนหลี่โยเจิ้นนั้นนะคะอีกนิดนึงหวานว่านางน่าจะนางน่าจะเป็นแบบโรคจิตโรคคิดมากสุดๆเลยนะคะเพราะว่านางกลัวว่าจะต้องผิดหวังเหมือนครั้งแรกอีกนั่นเองค่ะตอนนี้นะคะนางหวังว่านางสามารถจะมีชีวิตที่มีความสุขต่อไปได้เรื่อยๆแล้วก็คู่ครองของนางต้องเป็นหลิวซางเท่านั้นด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามการที่นางเข้าใจว่านางช่วยหลิวซางเนี่ยแต่มันวิธีการของนางกลายเป็นว่าค่อยๆผลัก นะคะผลักไอ้หลิวซางผู้ชายที่นางก็รักเนี่ยนะคะไปจมอยู่กับความสิ้นหวังความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะคะเพราะว่าไม่ได้มีใครให้ความเคารพนับถือเขาอย่างแท้จริงก็มองเขาด้วยสายตาที่โอ้ยแต่ละเออตะเกียกตะกายนะสิพึ่งใบบุญของอ๋องหนิงนะคะไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรแบบนี้ก็ทำให้คนที่มีอีโก้สูงอย่างบัณฑิตอย่างเขาเนี่ยนะคะอย่างหลิวซางก็รู้สึกตัวเองต่ำต้อยอ่ะเออโดนโดนต่ำต้อยด้อยค่านะคะทีมนี้แย่ค่ะทีมอ๋องหนิงนะคะอ๋องหนิงนำทีมเนี่ยมีแต่คนเขาเรียกว่า ยินดีที่จะทำลายชีวิตของคนอื่นๆ เพื่อผลประโยชน์แล้วก็ความสุขของตัวเองเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงนะคะของสังคมโดยรวมอีกต่างหากค่ะ ดังนั้นแล้วในละครนะคะ พวกเราก็รอฉากที่แบบเออ เมื่อไหร่นะไอ้ความทะเยอทะยานของอ๋องหนิงนั้นจะถูกเปิดเผยนะคะ ให้คนทั้งใต้ล่าทั้งแคว้นนั้นได้รู้ แล้วก็เหล่าบรรดาขุมกำลังทั้งหลายของเขานะคะ ที่เขาพยายามสร้างอยู่เนี่ย มันก็ควรจะพังทลายไปนะคะ แต่ณจุดนี้จะพังได้ยังไงก็ต้องอาศัยมือแล้วก็สมองแล้วก็ปัญญาทีมของเจียงซางหยางนั่นเองค่ะเมื่อเนื้อเรื่องดำเนินไปเรื่อยๆนะคะ แผนการร้ายของอ๋องหนิงนี่ก็น่าจะค่อยๆถูกเปิดโปงออกมาคลายปมคลายปมมาเรื่อยๆ เพราะว่าเราสังเกตเทคนิคการถ่ายทำแล้วก็การตัดเนาะตัดชึบๆเลยนะคะ ถือว่าเดินเรื่องได้เร็วมากแต่ละเรื่องแต่ละเคสนี้คือแป๊บเดียวแป๊บเดียวเลยก็หวังว่าเดี๋ยวพวกเราจะได้ดูฉากที่อ๋องหนิงเขาเตรียมตัวจะก่อกบฏนะคะ แล้วก็หลิวซัง เอ่อ ไม่ใช่หลิว แล้วก็เจียงซางหยางของพวกเรานั้นจะขัดขวางอย่างไรบ้างนะคะ ต้องทันเนาะ ต้องทันค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ จริงๆ ก็อย่างที่บอกว่าทรงของเรื่องนะคะ เนื้อเรื่องมันก็จะเป็นอย่างที่พวกเราเคยดูกันมาแล้วหลายๆเรื่องนั่นแหละ เพียงแต่ว่าก็ได้เจอดารานะคะ หน้าใหม่ๆที่มาที่มาเล่นในพล็อตแบบนี้ให้พวกเราดูกันนั่นเองนะคะ แล้วพวกเราก็รักพวกเขาไม่ว่าจะเป็นหยางจือแล้วก็หลี่เซียนนะคะ แล้วก็ยังมีตัวละครอีกหลายๆตัวละครที่แบบก็แสดงดูแลรับผิดชอบ เอ่อ บทตัวเองได้ดีมากๆเลยนะคะ อย่าลืมดูกันเรื่องนี้นะ การจัดงานนะคะ แล้วก็แบบเครื่องดนตรีการรำอะไรเงี้ยสวยมากเลยนะคะ ฉากสีสันสวยทั้งหมดเลยอยากให้เพื่อนๆได้อิ่มเอมตากัน แล้วก็จะได้เกิดสุนทรียภาพดีๆนะคะ ในการที่เราได้สละเวลาในการดูซีรีส์เรื่องนี้เพลินๆนะคะ อย่าลืมดูกันงามบุปผาสกุณาค่ะ หวานลาไปก่อนสำหรับ episode นี้นะคะ ดูแลสุขภาพกันดีๆ สวัสดีค่ะ